น้องเล็กของเราก็จะต้องโดนลงโทษไปนะครับ กับนี่ของเล่นตัวนี้เลย เขาบอกว่าตัวนี้ไม่มีอะไรเลย มันมันแค่ตกลงมาเฉยๆไม่มีอะไรเลย แต่ตกลงมาเร็วนะ ไว สนุก คุณชอบอยู่แล้วนี่นี่ถ้าพร้อมแล้วมาบทลงโทษกัน
ขอบคุณวันนี้ที่หนูทำบุญอะไรสักอย่างมาที่อยู่ตรงนี้ได้
สบาย
โดยไม่ต้องขึ้นอันนั้นต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
So sit down, listen, think for a minute. No, it might be hard, 'cause you're uneducated. Break down, face it, breathe for a minute. I'm about to help.
คือต้องขอบคุณรายการ Oneday with MATTHEW มากจริงๆที่ทำให้หนูได้ฉลองวันเกิดแบบสยดสยองขนาดนี้ <laughs> อันนี้อันนี้ก็
แต่จะบอกว่าตอนนี้รู้สึกว่าของที่เราอยากจะไปเล่นนะไอตัวสูงๆนั้นอ่ะ มันปิด มันปิดแต่ว่ายังต้องมีลงโทษ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนเป็นตัวนี้แทน โอเคไหม
อันนี้สนุกมากอันนี้สนุกมาก
อันนี้โอเคใช่ไหม
โอเคค่ะอันนี้สนุกมากจริงเหรอสนุกมากสนุกมากจริงๆ
ทีนี้ดูผิดหวังนะทีนี้ดูผิดหวังนะ
อยากเล่นนะเดอยากเล่นนะเด
To recall what we meant, all the words you never said, all the questions in my head, 'cause you're trouble, yeah. Yeah, you're trouble. Yeah, you're trouble. 'Cause you're trouble. Yeah, you're trouble. Running. Everyone says that I should get going, start running. But I'm supposed to.
นี่นะคะ อันนี้เราเล่นกันหมดทุกคนยกเว้นพี่เชอร์พี่เชอร์อยู่นี่ เอาไปนู่นแล้ว อยู่นู่น
I don't wanna get in trouble. See where you stand. I don't wanna see you crumble. To recall what we meant, all the words you never said, all the questions.
เป็นการลงโทษที่ so very good นะครับ เพื่อนๆทุกคน ใช่ไหมพี่โย
Yeah, you're trouble. 'Cause you're trouble. Yeah, you're trouble.
Happy birthday to you.
ทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้อ่ะ
หนูกำลัง recover จากการขึ้นรถไฟเหาะไหวหนูค่ะ น้องยังมี energy ได้ไง หนูไม่ไหวแล้วอ่ะ
มองเห็นตัวเลขไหมอาถามจริง
ไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยค่ะ เห็นแต่ป้ายเขียวๆ แล้วก็แบบเห็นแค่จุดเดียว แล้วน้องบอกมันมีสามจุดพี่อยู่ตรงไหนวะ
ถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับ ในรายการ Oneday with MATTHEW รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ Mono ยี่สิบเก้า กันนะครับ